ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ตอนนี้ทุกคนตัวเกมก็กำลังปิดอัปเดตอยู่ทุกคนแต่ว่าก็ใกล้จะเปิดอัปเดตแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับจะทำการยืนยันแพ็คทุกคนที่จะมาเปิดในวันนี้เนี่ยนะครับ ก็มีอะไรกันมาบ้างเรามารับชมกันในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนไปรับชมมันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ และก่อนจะไปเริ่มเนื้อหากันในวันนี้นะครับ ในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมันและสนุกไปกับ ไลน์แอดนี้ได้เลย โอเคทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าตอนนี้นะครับตัวเกมก็กำลังปิดอัปเดตอยู่นะครับทุกคนหรือว่าการปิดอัปเดตประจำทุกวันพฤหัสอยู่แล้วนี่นะครับก็อีกไม่นานนะทุกคนก็คาดว่าใกล้จะเปิดอัปเดตแล้วนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้นะครับได้มีการยืนยันมาแล้วนะครับว่าจะมีแพ็คที่เข้ามาใหม่นะทุกคนก็คือแพ็คของตำนานรูปแบบใหม่หรือ Epic นะทุกคนก็คือสัปดาห์นี้นะครับเป็นแพ็คตำนานของ เอ ซี มิลานนะทุกคนนี่เลยนะครับนำทัพโดยอเล็กซานโดเนสตานะคนฟิลิปโปอินซากิและก็ ผู้รักษาประตูอย่างดีด้านะคนที่ comeback สู่ eFootball สองพันยี่สิบสาม นี่นะครับก็เป็น สาม คนนี้นะคนที่จะมาให้เปิดในสัปดาห์นี้นี่นะครับสำหรับในส่วนของแพ็คตำนานหรือแพ็ค Epic นี่นะครับก็ทุกคนอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับในส่วนของ เอ ซี มิลานนี่นะครับก็ย้ำอีกทีนะทุกคนนำทัพโดยอเล็กซานโดเนสตานะคนตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กนะครับแล้วก็ฟิลิปโปอินซากินะคนตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าหรือ ซี เอฟ นะทุกคนแล้วก็ผู้รักษาประตู goalkeeper หรือ จี เค อย่างดีด้านี่นะทุกคนก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ พี โอ ที ดับเบิลยู หรือว่า Player of the Week นะครับทุกคนตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลมานะครับว่าจะมีใครมาเปิดกันบ้างทุกคนก็สำหรับในส่วนของการคาดการณ์นะครับก็คาดว่าอาจจะมาประมาณนี้นะทุกคนนำทัพโดยเลโอเนลเมสซี่นะทุกคนลอตาโรมาติเนสนะครับอุสมานเดเบเล่อันฟโซเดวีอะไรประมาณนี้ทุกคนก็ทุกคนอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของสื่อที่สองที่ให้การคาดการณ์มานะครับก็นำทัพโดยเลโอเนลเมสซี่นะทุกคนเควินเดอบอยนะครับ วินิซิอุสจูเนียร์ทุกคนคาเซมิโร่มัตไทเดลิกอุสมานเดมเบเล่อะไรประมาณนี้นะครับโอเคประมาณนี้นะทุกคนก็ทุกคนอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับย้ำว่าอันนี้เป็นในส่วนของการคาดการณ์ทุกคนสำหรับ นักเตะที่มาเปิดชัวร์ๆนะผมเดี๋ยวจะมาทำการยืนยันและสรุปให้ในคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนโอเคประมาณนี้เลยนะครับ ก็มายืนยันแพ็คตำนานให้แล้วกันนะทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับว่านักเตะ พี โอ ที ดับเบิลยู นะครับอยากให้ใครมากันบ้างหรืออยากเปิดได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ หากผิดพลาดไปกันไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะทุกคนไว้เจอกันใหม่เมื่อเกมเปิดนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ